สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ห้องข่าวหมอลำทุกท่าน วันนี้แอดมินนะคะ จะนำข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้องค่ะ เราจะพูดถึงคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของหมอลำนะคะ ในวงการหมอลำที่ตอนนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ใกล้จะถึงวันเปิดฤดูกาลแล้วนะคะสำหรับฤดูกาลปี 2567 ถึง 2568 หมอลำในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าแข่งขันกันเยอะมากนะคะ แล้วก็เปิดฤดูกาลเร็วมาก ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าบ่เคยมีหมอลำเปิดฤดูกาลเนี่ยเร็วขนาดนี้มาก่อนนะคะ รวมไปถึงวงหมอลำน้องใหม่ แล้วก็วงหมอลำเก่า แล้วก็วงหมอลำที่มีคิวงาน top top 200 กว่างาน up เยอะมากนะคะ จะมีวงไหนน่าสนใจมากนั้นนะคะ แอดมินจะพาทุกท่านไปรู้จักแล้วก็ไล่เรียงนะคะ คอนเสิร์ตวันเปิดฤดูกาลกันเลย ก็ยกมาทั้งหมดนะคะ มี 12 คณะน้องใหม่ แล้วก็หมอลำระดับมาตรฐานตัวท็อปที่น่าสนใจนะคะ พี่น้องคะ คณะแรกนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ก็เป็นหมอลำน้องใหม่ป้ายแดงนะคะ ซึ่งก่อตั้งในฤดูกาลนี้แว่วๆนะคะ แอดมินนะคะได้ยินว่ามีคิวงานแล้ว 170 คิวงานนะคะ ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างบอสโจยมนินทร์กับเฮียหน่อยสุชาติหมอลำไอดอลหรือว่าเฮียหน่อยหมอลำอีสานนครศิลป์ซึ่งในปีนี้เฮียหน่อยได้เข้ามาดูแล แล้วก็มาร่วมทำวงด้วยนะคะ ก็เป็นวงที่ 2 ซึ่งวงแรกก็ประสบความสำเร็จหมอลำน้องใหม่อีสานนครศิลป์ก็มีคิวงาน 200 กว่าคิวนะคะ และหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะทำการเปิดฤดูกาลในวันที่ 31 สิงหาคม 2567 นี้นะคะ ที่สนามกีฬากลางบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะพี่น้อง ส่วนคณะที่ 2 นะคะ ได้แก่คณะประถมบันเทิงศิลป์ค่ะ ซึ่งบริหารงานโดยพ่อดาบสอนะคะ หรือว่าพ่อสันนะคะ เปิดฤดูกาลในวันที่ 19 กันยายน 2567 นี้ ที่เกาะกลางบ้านผือ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลกะไปให้กำลังใจได้เนาะค่ะ คณะที่ 3 สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งบริหารงานโดยบอสโจยมนินทร์กับซ้อนุชหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นหมอลำเพลินแชมป์โลกพระราชทานเงินล้านนะคะ จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 21 กันยายน 2567 ที่สนามกีฬากลางบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ก็เรียกได้ว่าสาวน้อยปีนี้ทำทั้งสาวน้อยหลัก แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็คิวงานเยอะมากๆทั้งสองคณะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะพี่น้องคะ คณะที่ 4 หมอลำน้องใหม่ป้ายแดง ซึ่งก่อตั้งในฤดูกาลนี้นะคะ นั่นก็คือสาเกตนครศิลป์ซึ่งบริหารงานโดยเจ๊สีพาเพลิน ก็จะมีคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลในวันที่ 23 กันยายน 2567 จะเปิดฤดูกาลที่สำนักงานหมอลำสาเกตนครศิลป์อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ส่วนคณะที่ 5 หมอลำอีสานนครศิลป์ซึ่งบริหารงานโดยบอสโนตมานิโทแสง แล้วก็เฮียหน่อยสุชาติ หมอลำไอดอลหรือว่าเฮียหน่อยอีสานนครศิลป์ซึ่งปีนี้เฮียหน่อยก็ทำทั้งสองคณะนะคะพี่น้องที่แอดมินได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นคลิป หมอลำอีสานนครศิลป์ในฤดูกาลนี้นะคะ 2567 ถึง 2568 ก็เป็นหมอลำที่มีคิวงานเกิน 200 คิว ก็มีคิวงานแล้ว 220 คิวงานนั่นเองค่ะ จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 27 กันยายน 2567 สถานที่เปิดฤดูกาลนะคะ ก็จะเปิดอยู่ที่บ้านพักหมอลำอีสานนครศิลป์บ้านหนองหลุบ ตำบลแดงใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ ก็มาให้กำลังใจได้นะคะ แล้วก็คณะที่ 6 นะคะ หมอลำใจเกินร้อย ซึ่งบริหารงานโดยบอยสิริชัยนะคะ พี่น้องก็จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 27 กันยายน เช่นเดียวกับหมอลำอีสานนครศิลป์สถานที่เปิดฤดูกาลก็อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ ก็มาให้กำลังใจได้ทั้งสองคณะนะคะ เปิดฤดูกาลในวันเดียวกัน อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคณะหมอลำอีสานนครศิลป์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย ส่วนคณะที่ 7 ค่ะ หมอลำระเบียบวาทศิลป์สุดยอดบรมหมอลำบรมครูนะคะ บริหารงานโดยพ่อเปียแล้วก็พ่อเอพลล้ำนะคะ จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 28 กันยายน 2567 นี้ สถานที่เปิดฤดูกาลก็ลานมูลมัง ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นกับเปิดถัดมาจากหมอลำอีสานนครศิลป์แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะผู้อายุใกล้กับไปให้กำลังใจพ่อเอะพ่อเปียน้องเต้าหยองได้นะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ คณะที่ 8 ค่ะพี่น้องคะหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ บริหารงานโดยคุณพรพิรดีนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสายจวด พี่น้องก็ให้กำลังใจได้นะคะ เปิดวันที่ 4 ตุลาคม 2567 สถานที่เปิดฤดูกาลอยู่ที่สนามกลางบ้านเพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ก็เปิดที่เดียวกับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องท่านใดที่อยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลินได้นะคะ ส่วนคณะที่ 9 ค่ะ หมอลำคำผุนร่วมมิตรนะคะ ก็จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 5 ตุลาคม 2567 สถานที่เปิดฤดูกาลสนามโรงเรียนบ้านกุดหมากเห็บนะคะอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น แล้วก็อีกหนึ่งคณะนะคะที่เปิดฤดูกาลในวันที่ 5 เช่นเดียวกัน ก็คือหมอลำเสียงอีสานค่ะ เปิดฤดูกาลวันที่ 5 ถึง 6 นะคะ 2 วันติดกันนะคะ ตุลาคม 2567 เปิดอยู่ที่บ้านเลขที่ 555 นะคะ บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เสียงอีสานก็น่าสนใจค่ะในฤดูกาลนี้ก็เป็นการร่วมทุนนะคะของนายทุนใหม่นะคะ นั่นก็คือ อาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะ แล้วก็ฟอร์วงสุดยิ่งใหญ่อลังการเรียกได้ว่าน่าสนใจ พี่น้องยุคใกล้นะคะ ก็ไปให้กำลังใจได้นะคะ ส่วนคณะที่ 11 นะคะ หมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์ค่ะ ซึ่งบริหารงานโดยเสี่ยกรนะคะยศสุกรวงสุรีนั่นเองค่ะ พี่น้องท่านใดยุคใกล้ก็ไปให้กำลังใจได้นะคะ จะทำการเปิดฤดูกาลในวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ ปี 2567 ที่ สนามตลาดสดบ้านม่วงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหมอลำวงเจริญก็เป็นหมอลำน้องใหม่ในฤดูกาลนี้นะคะ เรียกได้ว่าน่าจับตามองอีกหนึ่งคณะนะคะ เพราะว่า มีทีมงาน production แล้วก็สุดยอดผู้นำทีมงานนะคะ อย่างคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรเข้ามาร่วม ในการแสดงด้วยน่าสนใจมากๆนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจได้นะคะ แล้วก็หมอลำอีกหนึ่งคณะนะคะ คณะที่ 12 หมอลำขวัญใจแฟนนะคะ ซึ่งบริหารงานโดยคุณแมนจักรพันธ์นั่นเองหรือว่าพระเอกแมนนะคะ ซึ่งออกมาจากคณะระเบียบวัฒนศิลป์นะคะ ก็มาก่อตั้งก็จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 12 ตุลาคม 2567 เปิดอยู่ที่บ้านโศก ตำบลบ้านโศก อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ ค่ะพี่น้องหมอลำก็ ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะคะ พี่น้องยุคใกล้ยุคไกลกะ plan วันเดินทาง วันพักวันลาที่จะมาให้กำลังใจหมอลำที่สถานที่จะเปิดฤดูกาลได้นะคะ ท่านใดนะคะ อยากให้กำลังใจวันแรกผลงานแรกนะคะ อยากเบิ่งก่อนไผก็ plan การเดินทางดีๆนะคะ แล้วก็มาร่วมเปิดฤดูกาลหมอลำส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ส่วนหมอลำคณะอื่นๆนะคะ ก็ยังไม่ได้อัปเดต วันเปิดฤดูกาล ถ้าเกิดมีอัปเดตฤดูกาลแอดก็จะรีบนำมาแจ้งมาฝากพี่น้องนะคะ หรือว่าท่านใดที่รับชมคลิปอยู่รู้นะคะ ก็สามารถนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ ให้กับแฟนคลับ FC ที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ได้รู้ว่าคณะที่ท่านเป็น FC แล้วก็ติดตามเปิดฤดูกาลในวันไหนหมอลำในฤดูกาลนี้ก็เรียกได้ว่ามีทั้งหมอลำน้องใหม่ ท่านใดอยากเบิงก็ไปให้กำลังใจได้นะคะ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกก็ติดตามได้ที่แฟนเพจของหมอลำในแต่ละคณะได้นะคะ จะมีคอนเสิร์ต ไลฟ์กลุ่มปิดหรือว่าไลฟ์สดชมฟรี ก็ติดตามได้ที่แฟนเพจของหมอลำคณะนั้นๆนะคะ จังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมแอดมินด้วยนะคะ แอดมินก็จะได้นำข่าวสารหมอลำนะคะ และก็ประเด็นร้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเทนต์แล้วก็เรื่องประเด็นดราม่าต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการหมอลำมาฝากมาตอนพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมค่ะ
สมกับฉายาที่คนเรียกว่าดาราคืนเดียว สมกับฉายาที่คนเรียกว่า นางฟ้าคืนเดียว